กิจกรรมสานสัมพันธ์หิ้วปิ่นโตล้อมวงกินข้าวเยี่ยมบ้านยามเย็นค่ะ เมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมา ที่ลานออกกำลังกายหน้าวัดหัวหิน ชุมชนพูนสุข อำเภอหัวหิน นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หน้าส่วนกองงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกิจกรรมสานสัมพันธ์ชุมชนคนหัวหินหิ้วปิ่นโตล้อมวงกินข้าวเยี่ยมบ้านยามเย็น จัดโดยกองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองหัวหิน ที่มีกำหนดลงพื้นที่ตามชุมชนทุกวันพฤหัสบดี ช่วงเวลา 17 นาฬิกา จัดขึ้นมาต่อเนื่องไปตามชุมชนต่างๆ สัปดาห์นี้ชุมชนพูนสุขและชุมชนสมอเรียง จับมือร่วมกิจกรรมหิ้วปิ่นโตล้อมวงกินข้าวเยี่ยมบ้านยามเย็น มีนางสาวอมรรัตน์คงดีประธานชุมชนพูนสุข นางสาวโสภิญญานามเดชประธานชุมชนสมอเรียง นำคณะกรรมการชุมชนร่วมให้การต้อนรับ พร้อมต่างนำอาหารคาวหวานพื้นบ้านมาจัดเลี้ยง นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินกล่าวว่า เป็นโครงการที่ทำต่อเนื่องมาตลอด ทั้งนี้เพื่อเสริมสร้างพลังบูรณาการ สร้างการมีส่วนร่วมความสามัคคี ฟื้นฟูวิถีไทย พร้อมร่วมรับฟังความคิดเห็นปัญหาความเดือดร้อนของคนในชุมชน นำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน ด้วยบรรยากาศพูดคุยกันอย่างใกล้ชิด รับประทานอาหารด้วยกัน สร้างสัมพันธ์ที่ดีระหว่างหน่วยงานกับประชาชน ในวันนี้ยังได้รับเรื่องจากชาวชุมชน อาทิการขอไฟแสงสว่าง การขอม้าหินอ่อนเพื่อให้ชาวชุมชนได้นั่งพักผ่อนช่วงการออกกำลังกาย พร้อมกล่าวถึงความคืบหน้าการดำเนินงานในด้านต่างๆของเทศบาลเมืองหัวหินให้ทราบ
การหิ้วปิ่นโตนะครับ แล้วก็ไปนั่งล้อมวงกินข้าว พร้อมกับ เล่าเรื่องแล้วก็รับฟังปัญหา ก็เพื่อที่จะให้รู้จักชุมชนกับ กองสวัสดิการและผู้บริหารเทศบาลนั้น ได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เวลาที่เราไปพบปะกันก็พบปะที่ประชุม แล้วก็เจอโดยภาพรวมนะครับทั้ง 42 ชุมชน โครงการตรงนี้เนี่ยจะทำให้แยกชุมชน บางชุมชนเขาก็จะจัด ชุมชนเดียว บางชุมชนก็จัดถึง3ชุมชน อย่างวันนี้จัด2ชุมชน ก็คือชุมชนพูนสุขแล้วก็ชุมชนสมเรียง ครับก็เพื่อที่จะให้มีความใกล้ชิดกันมากขึ้น มีอะไรก็จะได้พูดคุยกันในเฉพาะของชุมชนที่รับเป็นเจ้าภาพนะครับ